มีบางครั้งที่ยังเสียดาย ถึงมุ่งหมายไม่ได้ดังใจ เราก้าวเดินต่อไป ไม่ย่อท้อ เมื่อมีวันนี้ก็มีเมื่อวาน อยู่อย่างนั้นไม่น่าแปลกใจ เวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไป ไม่หยุดเดิน ไม่มีอะไรที่ยังวู่วาม เก็บคำถามนั้นไว้อีกที แล้วคิดเอาเองดีๆอีกสักครั้ง จะมีอะไรที่จะน่ากลัว เท่ากับตัวเราคิดมากไป เฉยๆให้มันเป็นไป บ้างระดี ให้มันเป็นไป ทุกคนคงเข้าใจได้ ให้มันเป็นไป ทุกคนเราเข้าใจอยู่ ให้มันเป็นไปเป็นไรเรื่องจุดหมาย จะโชคร้ายก็ไม่เสียดาย เป็นไรก็เป็นไม่เห็นเป็นไร จะมีอะไรที่จะต้องทน ถ้าหากคนเราจนจิตใจ คิดคิดแล้วค่อยเป็นไป ปล่อยไว้ตามสบายดีกว่า จะปล่อยวางเสียบ้างเป็นไร ปล่อยไว้ตามสบายดีกว่า สวัสดีค่ะ คนไทยเราเช้าตะวันขึ้นอย่างนี้ก็ต้องสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ที่รัก เพื่อนๆที่รัก วันนี้ไม่มีใครเลยมีแต่เพื่อนค่ะ จุ๊บจุ๊บ